ครับก็สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านหนุ่มมอเตอร์แอร์ลาดปลาเค้าครับ ก็วันนี้เราจะมารับชมการซ่อมแอร์ของ Honda Accord จี เก้า ครับปี สองพันสิบสาม ครับ ก็คันนี้ลูกค้า ก่อนหน้านี้ได้ไปเติมยามาประมาณอาทิตย์ที่แล้วครับ ก็เย็นอยู่ได้วันสองวันครับ แล้วก็มีกลิ่นเหม็นภายในรถครับก็คาดว่ากลิ่นที่เหม็นน่าจะเกิดจาก ตู้แอร์เสื่อมสภาพครับ ก็รถคันนี้ก็ใช้มาประมาณเกือบ สามแสน โลแล้วครับก็ใช้มาเยอะพอสมควรครับ ก็เดี๋ยวเราจะถอดรื้อตู้แอร์ออกมาเช็คสภาพดูครับ ขั้นตอนในการถอดรื้อก็ เราก็จะถอดเก๊ะออกครับแล้วก็ดึงกล่อง blower ออกมาครับ ก็จะประมาณนี้ครับก็ดึงตู้แอร์ออกมาบริเวณข้างๆนี่ครับ คือขั้นตอนในการถอดภายนอกครับ ถอดน็อตยึดแป๊บแอร์จุดเชื่อมต่อเข้าตู้ครับ ครับนี่คือสภาพ ฟิลเตอร์กรองแอร์ครับก็สงสัยลูกค้า ไม่ได้เปลี่ยนมาหลายปีแล้วครับค่อนข้างดำครับเนี่ยครับ ฝุ่นเต็มไปหมดครับ นี่คือสภาพภายในครับหลังจากที่เราดึงตู้แอร์ออกมาแล้วครับ ก็เดี๋ยวเราจะ ล้างทำความสะอาดภายในให้ลูกค้าให้หมดครับทุกจุดครับแล้วก็เป่าฝุ่นครับ ครับก็มาดูสภาพตู้แอร์กันครับ นี่ครับตู้แอร์ที่รั่วซึมครับ ครับ บริเวณรอยต่อเนี่ยครับเป็นคราบน้ำมันเกาะอยู่ครับ แล้วก็ตู้แอร์ค่อนข้างเสื่อมสภาพครับ ก็ขั้นตอนในการล้างกล่อง blower air ครับแล้วก็เปิดตู้แอร์ให้ลูกค้าครับ
บอกต่อๆกันไปใช่ไหม
ครับเราก็มาดูอะไหล่ที่เราจะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าครับ ก็มีเพิ่มเติมครับแผงรังผึ้งแอร์ของลูกค้า เราตรวจเช็คแล้วค่อนข้างเสื่อมสภาพครับ แผงฟินคอยล์เปื่อยยุ่ยหมดแล้วครับก็เลยแนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนครับ แล้วก็มีชุดหน้าคลัตช์คอมครับก็เสื่อมสภาพด้วยครับ ด้วยอายุรถสิบกว่าปีแล้วครับก็ ทำการเปลี่ยนใหม่ครับ ก็อันนี้คือตู้แอร์ครับ ก็ ลูกค้าก็เลือกเป็นของ Denso Blue Gear ครับ นี่ครับ ตู้แอร์ใหม่ ส่วนนี้คือ expansion valve ครับก็เป็น Denso ครับ นี่คือแผงรังผึ้งแอร์ครับก็เป็น Denso Blue Gear ครับ นี่คือ ฟิลเตอร์กรองแอร์ครับ นี่คือชุดหน้าคลัตช์คอมแอร์ครับ ก็เดี๋ยวทั้งหมดนี้เราจะประกอบเข้าไปในรถให้ลูกค้าครับ ขั้นตอนการถอดคอมเพรสเซอร์ออกมาเปลี่ยนชุดหน้าคลัตช์คอมแอร์ครับ เดี๋ยวเราก็จะถอดรังผึ้งแอร์ออกมาครับ บริเวณนี้ครับ ก็คอมเพรสเซอร์เราก็ได้ถอดมาแล้วครับนี่คือสภาพ ชุดหน้าคลัตช์คอมแอร์ครับ เดี๋ยวเราจะถอดออกมาเปลี่ยนใหม่ครับ ขั้นตอนการเติมน้ำมันคอมทดแทนในระบบครับ ครับขั้นตอนการถอดแผงครับนี่คือแผงแอร์ครับเราถอดออกมาแล้วครับ นี่ครับสภาพแผงแอร์ครับ ก็มีจุดรั่วซึมเลยครับบริเวณนี้ครับ แล้วก็ แผงฟินคอยล์ก็เปื่อยล้มหมดแล้วครับ นี่คือ O-ring ท่อแอร์ทุกจุดครับทุกจุดเชื่อมต่อ เราก็จะไล่เปลี่ยนให้หมด ทุกจุดเลยครับ ครับขั้นตอนในการใส่ตู้แอร์กลับคืนครับ ครับอยู่ในช่วงขั้นตอนการใส่แผงแอร์ครับ ครับอยู่ในช่วงขั้นตอนการใส่คอมแอร์กลับคืนครับ ครับมาดูความเรียบร้อยครับ ตอนนี้น้ำยาแอร์เราก็เติมเข้าไปเต็มเรียบร้อยแล้วครับ อยู่ในช่วงการ test ระบบครับ ก็มาดูค่าเกจครับ ค่าเกจฝั่ง low ก็ประมาณ สามสิบ ครับ High Pressure ก็ประมาณ สองร้อย ครับ ก็ไม่เกินครับประมาณนี้ครับ แอร์หนาวครับท่อแอร์ก็เป็นน้ำจับครับ มาดูงานประกอบภายในครับ ครับ งานประกอบเราก็ประกอบเข้าตำแหน่งเดิมทุกจุดแล้วครับ อุณหภูมิหน้าช่องแอร์ตอนนี้ก็ประมาณ หกจุดสี่ ครับ ก็ลดลงต่อเนื่องครับ ครับก็เรียบร้อยครับ Honda Accord จี เก้า ครับ ปี สองพันสิบสาม ครับ ก็เปลี่ยนอะไหล่แอร์ที่เสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานครับ ก็ฝากกดติดตามผลงานร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้าด้วยนะครับ โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ ห้า ครับ ท่านใดมีปัญหาเรื่องแอร์รถยนต์สามารถโทรมาสอบถามเบื้องต้นได้ครับ หรือว่าจะนำรถเข้ามาเช็คกับทางร้านเราได้เลยครับ ร้านเราก็จะอยู่ ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนลาดปลาเค้าพิทยาคมครับ หรือว่าเยื้องๆกับวัดลาดปลาเค้าครับ ครับก็วันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม